สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับหน้าประตูของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับอบตหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับอาญะเลยครับพี่น้องครับป๊าดคนเอียงมาตะใสกันครับพี่น้องครับพุ่นทั้งพุ่นแถวยาวยาวจนไปทั้งนอกนะครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศด้วยครับพี่น้องครับโอ้ย ป๊าดคนครับพี่น้องครับ อาญะเตเว่นเลยครับพี่น้องครับ อ้าวเดี๋ยวผมสีให้เบิ่งเวลาตอนนี้ขณะนี้ก็คือหนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับหนึ่งทุ่ม สี่สิบเจ็ดนาทีนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศครับสวัสดีครับ เขาว่าท่านปล่อยเขาบ่ครับเนี่ย
ครับซื้อตั๋วเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ปล่อย
โอ้มันก็เลยหลายเนาะคน
จริงต้องปล่อยเข้าแล้ว
เออพี่น้องครับคนแถวเง่าเหยียดเลยนะครับพี่น้องคุณ เง่าไปหอดทั้งคุณเลยเดี๋ยวยางมาเบิ่งก่อนเพิ่นบอกว่าซื้อตั๋วแล้วนะครับเขาว่าท่านปล่อยเขา เอาพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้ออาญาบ่ครับพี่น้องครับ อบตหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับมา ทุ่มกลัวครับพี่น้องครับ เพิ่นมาท่านปล่อยเขานะครับซื้อบัตรแล้วเพิ่นว่ามีแต่แฟนครับของอุ๋งอิงเลยตัวนี้ยืนถ่าเอาพี่น้องครับเบิ่งครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้ออาญาบ่ครับพี่น้องครับ อุ้ยพี่น้องเลย สุดยอดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิงฟีเวอร์ครับพี่น้องครับอา พี่โทพี่น้อง อันนี้คนบ่ครับเนี่ย <laughs> อ้าวสวัสดีครับว่าผมเอาล้อเล่นนะครับ <laughs> คือว่าหลายคักหลายแน่เลยนะครับ เออครับโอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง อา พี่โท คนคือหลายคักหลายแน่นะครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอบตหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้กำลังสิเข้าประตูครับพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งเอาเด้อ ตอนนี้ครับเพิ่นกำลัง เช็คเศร้าแล้วพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้อง คักแน่อีหลีครับพี่น้องครับเบิ้งเด้อครับพุ่น โอ้ยพี่น้องเลย เบิ้งเอาครับเบิ้งเอา แถวเง่าครับพี่น้องครับอาญะเลยครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอบตหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้โหพี่น้องครับคนครับสุดยอดครับพี่น้องครับ หลายแห้งหลายแห้งครับพี่น้องครับมื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ